อากาศร้อนๆแบบนี้ พวกเราต้องมาทำงานพิเศษที่นี่เลยนะพี่ฝนนะ
ทำงานพิเศษ
ใช่เลย ที่นี่จะมีหิมะปกคลุมหนามาก อากาศเย็นเป็นพิเศษ
เราจะต้องเก็บให้หมด
ใช่แล้ว และนี่ก็คือเครื่องละลายหิมะ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก่อน มีก้อนหินด้วย เอ๊ะ ตรงนี้มีเหมือนกับเป็นไข่อีสเตอร์อยู่เลยพี่ฝน
ไข่อีเตอร์เหรอ
จะได้อะไรออกมานะ
มาแล้ว
ในเกมนี้รู้สึกว่าจะได้เพื่อนของเรามาช่วย
นี่ไงคุณกระต่ายบันนี่
ใช่ คุณกระต่ายบันนี่ เขาอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ อ๋อ อยู่ในกระเป๋า นี่ไง คุณกระต่ายบันนี่ จะช่วยละลายหิมะได้5หน่วย
มาแล้วก็ออกมาแล้ว
แล้วพี่ฝนไม่เข็นที่ละลายหิมะไปเรื่อยๆล่ะ
นี่ไงกำลังเข็นอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะน้ำแข็งปกคลุมอย่างเยอะเลย
รู้สึกว่าเราสามารถนำหิมะพวกนี้น่ะไปขายได้ด้วยนะทุกคนนะ
ไปขายได้ราคาเหรอ
ไปขายเพื่อเก็บเงิน
จริงด้วยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องรีบเก็บเยอะๆแล้วก็นำไปขาย
พี่เอกเจอไข่อีสเตอร์อีกแล้ว
ดีจังเลย
คราวนี้เป็นคุณเรนเดียร์
กวางเรนเดียร์เหรอ
ใช่คุณกวางเรนเดียร์ เรียบร้อยมาแล้ว
คราวนี้เรามีเพื่อนอย่างเยอะเลย
จะต้องทำการละลายหิมะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มีก้อนหินด้วย แล้วก็ ปุ๊กปิ๊ก นี่นายเหรอ
มีเพื่อนมาเพิ่มเหรอ
ใช่แล้ว นั่นคือเพื่อนแมว แต่ว่าไม่ใช่ฉันหรอกนะ
เดี๋ยวก่อนนะเขามีลูกศรนำทางไปที่ไหนนะ
นี่คืออุปกรณ์สำหรับนำหิมะที่ละลายได้เนี่ยมาใส่ เหมือนเขาจะเปลี่ยนให้กลายเป็นน้ำพี่ฝน
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องนำมาใส่ที่นี่นะ
พอเป็นน้ำแล้วก็น่าจะปล่อยลงไปในลำธารได้เลยนะ แบบนี้นี่เอง
เรารีบเก็บทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะ
เขาบอกว่ามีด่านต่อไปด้วย แต่ว่าเราจะต้องเก็บน้ำแข็งตรงนี้ให้หมดก่อน
เก็บให้หมดทั้งพื้นที่เลยเราถึงจะผ่านด่านถัดไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่ๆ ต้องเก็บให้หมดทั้งพื้นที่เลย ตอนนี้มีเพื่อนกวางมาใหม่ แล้วก็ต้นไม้ทองคำ
นี่ต้นสนทองคำ
จะได้อะไรกันเนี่ย รู้สึกว่าจะมีเพชรกับทองออกมาด้วยนะ
จริงด้วยถ้าอย่างนั้นเราสามารถได้เงินอย่างเยอะหรือเปล่า
ได้ทั้งเงินทั้งเพชรแล้วก็ทองด้วยเลย
แบบนี้สบายเลย
แต่ยังไม่แน่ใจว่าเพชรกับทองเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรนะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เรารีบเก็บหิมะทั้งหมดในพื้นที่นี้ก่อนก็แล้วกัน
ได้เลย นี่ แล้วก็นำมาละลายขายเป็นเงิน ได้ 2,000 ละ เอ๊ะ มีอัปเกรดด้วย
มีอัปเกรดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ อัปเกรดลดราคา 1,000
ตอนนี้มีตังพอหรือเปล่า
นี่ไง 1,000 เป็นรถสีแดง
รถสีแดงอัปเกรดมาแล้ว
อย่างเท่เลย เราได้รถใหม่แล้ว เมื่อกี้เราเป็นรถสนิม
ตอนนี้เก็บได้เร็วขึ้น
เก็บได้เร็วขึ้น น้ำแข็งละลายเร็วขึ้นด้วย
ใช่ แถมประสิทธิภาพในการวิ่งก็เพิ่มขึ้นด้วยวิ่งเร็ว
เดี๋ยวก่อนนะ ต้นสนทองคำ ได้ทั้งเงินเพชรแล้วก็ทองเลย
พี่ฝนเจอไข่อีเตอร์
เพจก็เจอไข่อีสเตอร์ แต่คราวนี้เขามีลวดลายแปลกๆด้วย
เขาระบายสีมาสวยไง
ใช่ เดี๋ยวก่อน unlock แล้ว
สามารถเปิดอะไรได้อย่างนั้นเหรอ
นั่นไง ด่านถัดไปเราไปได้แล้วพี่ฝน
ด่านถัดไปเพกไปแล้วเหรอ พี่ฝนยังไปไม่ได้เลย
งั้นเดี๋ยวพี่เอกรอแล้วกันนะ นี่ด่านถัดไป ต้องนำน้ำแข็งที่ละลาย มาไว้ที่นี่ก่อน
ดูเหมือนกับว่าในด่านถัดไปนี้เขาจะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะ
ใช่แล้ว ที่นี่น่าจะเป็นสวนที่กว้างขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เราน่าจะต้องอัปเกรดอุปกรณ์ในการจัดเก็บน้ำแข็งแล้วล่ะ
อัปเกรด
นี่ไง ตอนนี้เราซื้อเครื่องมาแล้วใช่ไหม เราต้องอัปเกรดนี่อุปกรณ์จัดเก็บราคา 1,000
ราคาเพิ่มขึ้นแต่ว่าจัดเก็บน้ำแข็งได้เยอะขึ้นแฮะ
ใช่ อันถัดไป 1,400 พี่เอกมีตังค์ซื้อเลยแล้วกัน ได้มาแล้ว เป็นแท้งสำหรับเก็บแบบคู่เลยพี่ฝน
คราวนี้จะต้องเก็บได้อย่างเยอะแน่นอน
ต้องเก็บได้มากกว่าเดิมถึง2เท่า นี่พี่เอกจะเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เจออะไรก็ไม่รู้
พี่ฝนเจอไข่อีเตอร์อีกแล้วนะ
เจอไข่อีสเตอร์อีกแล้วเหรอ
ใช่ที่นี่น่าจะมีอย่างเยอะเพราะว่าพื้นที่กว้าง
ก็จริงนะ ตอนนี้พี่เอกจะอัปเกรดอีก 2,400 งั้นเหรอ
ราคาแพงขึ้นเหรอ
ไม่ใช่ 2,400 แต่เป็น 5,300 ต่างหาก อัปเกรดรถก่อนละกัน
ตอนนี้กลายเป็นรสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ที่ไหนเขาเขียน tomato
tomato เหรอ
มะเขือเทศ
<laughs> มะเขือเทศ
ใช่แล้ว รถละลายน้ำแข็งแบบมะเขือเทศ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เรารีบเก็บน้ำแข็งกันดีกว่า
เจอเพื่อนเต็มไปหมดเลยเนี่ย ได้คุณหนูมาเป็นเพื่อนด้วย ตอนนี้พี่เอกมีคุณคาวบอย แล้วก็คุณโดนัทด้วยนะ
จริงด้วยน่ารักจังเลยแบบนี้เราจะต้องเก็บน้ำแข็งได้ทั้งหมดพื้นที่โอเร็วแน่นอน
ต้องรีบเก็บให้เร็วขึ้น แล้วไปด่านถัดไป
ด่านถัดไปแต่แบบว่าพื้นที่เยอะมากเลยเราจะเก็บได้ทั้งหมดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ด่านถัดไปน่าจะเป็นทางด่วนหรือเปล่า
ถนนเหรอ
นั่นไง น่าจะเป็นทางด่วน มีที่กั้นด้วย
จริงด้วยแฮะ
ด่านนี้เหมือนจะต้องเข็นขึ้นไปบนภูเขาด้วยพี่ฝน
เราจะต้องละลายน้ำแข็งทั้งหมด
เต็มแล้วอ่ะ
เต็มแล้วเราก็จะต้องนำไปขาย
รู้สึกว่าที่นี่น้ำแข็งจะหนากว่าเดิมเยอะเลย
ใช่เพราะว่าเรามาด่านถัดไปที่มีความยากไง
จะต้องนำมาขายตรงนี้ก่อน
นำมาขายทั้งหมดเลย
ขายหมดเลยนะ นี่ขาย เป็นไงบ้างพี่ฝน
ขายได้ราคาดีหรือเปล่า
ตอนนี้มี 3,800 แล้ว โอ้โห แทบไม่ยุบเลย
แบบนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่
ฉันแนะนำให้เราเก็บตังค์แล้วก็เปลี่ยนรถนะ
ใช่ จะต้องเปลี่ยนเครื่องรถเก็บน้ำแข็งเพิ่ม
และที่สำคัญเราจะต้องเพิ่มที่เก็บน้ำแข็งด้านหลังด้วย
ใช่
นี่เก็บแป๊บเดียวนี่ ตอนนี้เรามีตังค์เยอะถึง 8,500 แล้ว พี่เอกเจอ นี่เราสามารถเปิดเพื่อนสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะ
มีเพื่อนมาเพิ่มเหรอ
ใช่ เดี๋ยวก่อน ลองดูพี่เอกมี 8,500 นี่ 7,000 ใครกันนะ คุณมังกร
มอนเตอร์เหรอ
เป็นมังกร monster สีเขียว พลังสูงด้วย
แบบนี้เราจะเก็บน้ำแข็งได้อย่างเยอะแน่นอน ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนจะพาเพื่อนมาเพิ่มบ้างดีกว่า
ได้เลยพี่ฝน แต่ว่าเราจะต้องอัปเกรดรถของเราก่อน
ใช่ อัปเกรดรถแต่ว่าตังค์หมดแล้ว
และตอนนี้ต้องเก็บตังค์ใหม่แล้วสินะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา
ตอนนี้เก็บตังค์ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็น้ำแข็งละลายยากมากเลยทุกคน
ใช่ น้ำแข็งละลายยากมาก เพราะว่ารถของเราเนี่ยนะน่าจะมีพลังไม่พอ
ใช่แล้ว ฉันเดาว่ารถของเราน่าจะมีพลังในการละลายน้ำแข็งไม่พอ งั้นซื้อรถก่อนแล้วค่อยซื้ออุปกรณ์ในการจัดเก็บแล้วกัน
เป็นความคิดที่ดี
ถ้าอย่างนั้นพี่เอกรีบเก็บน้ำแข็งก่อน ตรงนี้มีอัปเกรดเพื่อนได้ด้วยนะ
มาเร็วเข้าฝั่งนี้น้ำแข็งยังเยอะอยู่เลย
น้ำแข็งยังเยอะอยู่เลยเหรอ
ใช่ในพี่ฝนอัปเกรดเครื่องเก็บน้ำแข็งแล้ว
เดี๋ยวก่อน ราคา 5,300 ซื้อได้แล้วนี่นา
ใช่ เป็นสีม่วง
วิ่งเร็วขึ้นตั้งเยอะ
คราวนี้เป็นบลูเบอร์รี่หรือเปล่า
น่าจะเป็นบลูเบอร์รี่นะ และที่สำคัญนี่ ดูน้ำแข็งที่เราละลายได้ดิ เร็วมากเลย
ละลายได้เร็วมากแล้วก็เป็นวงกว้างมากขึ้นด้วยนะ
ถูกต้องเลย แบบนี้เราจะต้องผ่านไปได้อย่างรวดเร็วแน่นอน
แต่ว่าเรายังไปไม่ถึงครึ่งด่านเลย
ไม่ต้องห่วงพี่ฝน เดี๋ยวเราเก็บไปอีกสัก 2-3 รอบนะ เราขายได้ เราก็ผ่านด่านนี้แล้ว
จริงเหรอ ตรงนี้มีรถทองคำแฮะ
เป็นรถทองคำงั้นเหรอ
ใช่ รถทองคำ
เหมือนต้นสนทองคำด่านที่แล้วอะดิ
ก็น่าจะใช่นะ
ได้เงิน ได้เพชรแล้วก็ได้ทองเหมือนกันด้วย แต่ยังไม่รู้เลยว่าเอาทองกับเพชรน่ะไปทำอะไร
ซื้อของไง
หาไม่เจอมีแต่ซื้อด้วยเงินอย่างเดียว
หรือว่าจะใช้สำหรับอัปเกรดหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ เดี๋ยวก่อน
นี่พี่ฝนไปซื้อเครื่องมาใหม่
นี่รถใหม่แล้วเหรอเนี่ย
ใช่ เป็นรถคริสตัล
แบบนี้ยอมไม่ได้แล้ว
เก็บได้เยอะมากเลย
ด่านถัดไปคือสนามบินงั้นเหรอ
ใช่ สนามบิน
นั่นไงมีเครื่องบินลำเล็กอยู่ด้วย แบบนี้ไม่ได้การแล้วต้องรีบเก็บไปเร็วๆ
พี่ฝนกำลังเก็บแล้วก็จะนำไปขาย
แต่ว่าของพี่เอกยังไม่เต็มมายังขายไม่ได้ เดี๋ยวไปขายทีเดียวนะ
เก็บได้เร็วมากแล้วก็เก็บได้วงกว้างมากเลยเป็นเครื่องไดมอนด์แบบใหม่
เดี๋ยวก่อน น่าจะเกือบเต็มแล้ว งั้นกลับไปขายเลยดีกว่า ขายรอบนี้น่าจะพอแล้วล่ะมั้ง ยังไม่พอได้ 90% เอง เก็บตรงนี้ไปให้หมดเลย
เร็วเข้าเร็วเข้า
กำลังเก็บอยู่พี่ฝน เครื่องของพี่เอกเก็บได้ช้ากว่าของพี่ฝนอีกนะ
นี่ไงตอนนี้พี่หวันนำมาขายแล้วนะ
เดี๋ยวบนนี้เยอะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บแถวนี้ให้เต็ม 95% แล้ว
เหลืออีกแค่ 5% เท่านั้น
ไม่ถึงแล้วตอนนี้ 96% เหลืออีก 4% เอง คราวนี้พี่เอกจะต้องผ่านด่านนี้ได้แน่นอน เพื่อนซื้อเครื่องใหม่กันใหญ่เลย
ใช่ที่นี่เราสามารถซื้อเครื่องใหม่ได้อย่างสบายเลย
งั้นนำมาขายก่อนจะได้ไปซื้อเครื่องใหม่ ตังค์น่าจะยังไม่พอนะเนี่ย
แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อหรือว่าพี่เอกจะต้องเก็บเพิ่มเติมเยอะกว่านี้หรือเปล่า
น่าจะต้องเก็บเพิ่มเติม แต่พี่เอกคิดว่าตอนนี้พี่เอกน่าจะผ่านด่านนี้ได้แล้วพี่ฝน
จริงเหรอ
นี่ไง 99% ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วต่อไปเป็น airport
เราจะไปที่ airport กัน
รีบมาเร็วเข้า
เดี๋ยวไหนๆก็มาละเก็บพลังงานเพิ่มไปด้วยแล้วกัน ไป airport กันเลยดีกว่าพี่ฝน ที่ airport จะเป็นยังไงมั่งนะ
จะต้องมีเครื่องบินแน่นอน
เขาบอกว่าจะต้องเก็บ snow ต้องเท่าไหร่นะ
8,000 หรือเปล่า
ไม่น่าใช่ 8,000 มีอะไรบางอย่างบังเอาไว้ด้วย
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องรีบเข้าไปแล้วล่ะ
ใช่เลยที่สำคัญนะ ที่เนี่ยกว้างมากๆเลยพี่ฝน
ใช่เพราะว่าเป็นสนามบินไง
แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุยรีบไปเก็บ snow กันเลยดีกว่า
นี่ไงสนามบินกว้างมากเลย
เดี๋ยวพี่เอกจะเปลี่ยนรถคันใหม่ด้วยพี่ฝน ที่นี่ตังค์น่าจะพอแล้วแน่นอน
ใช่เปลี่ยนรถคันใหม่คราวนี้จะต้องเก็บได้จำนวนเยอะ
เปลี่ยนรถคันใหม่เป็นรถแบบพี่ฝนเลย
รถคริสตัล
ใช่เลยตอนนี้มีเป็นหมื่น
เปลี่ยนได้แล้วหรือยังอ่ะ
เปลี่ยนได้แล้วนี่ไงกำลังจะไปเปลี่ยน ถึงแล้ว 7,000 เอง นี่ไง รถอย่างเท่
ใช่รถคริสตัลสีชมพู
ไปเก็บหิมะกันเลยดีกว่า